ครับ ตัวนี้ก็เป็นกล้องของยี่ห้อ Motic นะครับ ไปดูเป็นกล้องสเต็ปหนึ่งกับสามนะครับหนึ่ง กับสามนะครับ ไปดูความชัดครับ นี่นะครับ ข้างหนึ่งครับ นี่นะครับ ต่อไปจะบิดไปสเต็ปสามนะครับ อ่า นี่มาสามแล้วครับ ภาพนี้เป็นหลัง ไอ ซี ครับ ชัดเจนเลยนะ ทำงานได้ต่อรายได้นะครับ